สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องอสม อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้าน ทุกคนทุกท่านทั่วประเทศครับ สวัสดีทักทายพี่น้องอสส หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครครับ สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด สองทุ่มเกือบเกือบยี่สิบนาทีโดยประมาณมาทักทายมาสวัสดีพี่น้องอสม อสสทั่วประเทศนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ขึ้นคลิปข่าวสารเพราะว่าหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับในช่วงวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปก็หยุดจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด นี่เป็น วันหยุดที่ทางราชการหยุด หยุดงาน ในขณะที่ทางราชการหยุดงานข่าวสารที่จำเป็นจำเป็นสำหรับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอสมเนี่ยก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศรวมทั้งอสมด้วยก็คงจะมี กิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจเนื่องในวันสงกรานต์นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของ ประเพณีสงกรานต์นะครับ ทั่วประเทศ ยังอากาศร้อนระอุแล้วก็มีประชาชนออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคับคั่งในทั่วประเทศนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ความมีความสุขของพี่น้องชาวไทยรวมทั้งอสมอสสก็ได้เล่นสงกรานต์ในช่วงนี้ด้วยแต่ก็อาจจะมีหลายท่านที่ติดภารกิจหน้าที่ได้อยู่เวรในจุดตรวจต่างๆป้องกันอุบัติเหตุนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับ ในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ก็ คงจะกล่าวถึงเรื่องการกู้เงินธกส สองหมื่น บาทต่อรายอันนั้นหมายถึงกู้ได้สูงสุด สองหมื่น บาทต่อรายนะครับ ส่วนบางคนอาจจะได้น้อยกว่านั้น นะครับก็ตามแต่การพิจารณาให้กู้ของธกสแต่ละแห่ง แล้วก็ตามคุณสมบัติและความสามารถในการชำระหนี้การกู้ได้ของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็มาทักทายกันแล้วก็มีการยกตัวอย่างจากพี่น้องอสส ชาวกรุงเทพมหานครนะครับที่คอมเมนต์มาพูดมาคุยบอกว่า มีเพื่อนไปกู้มาแล้วกู้ได้ง่ายด้วยนะครับในขณะที่ฝั่งพี่น้องอสมหลายท่านก็บอกว่ามันกู้ยากอยู่นะ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้คนค้ำประกันด้วยทั้งๆที่ค่าบริการเราก็เข้าบัญชีอยู่ พอค่าบริการเราเข้าบัญชีอยู่ธนาคารก็หักเอาอัตโน อัตโนมัตินี่เอ๊ะไม่ไม่น่าจะใช้คนค้ำนะหลายพี่น้องอสมหลายคนหลายท่านก็บ่นตรงนี้อยู่ จริงๆก็มันก็ต้องตอบยากนะครับเพราะว่าเป็นมันเป็นหลักเกณฑ์การกู้ของเขาเขาก็ต้องมีคนค้ำอยู่แล้วนะครับการกู้ทุกชนิดจะต้องมีการค้ำประกันนะครับถ้าไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ใช้คนค้ำทำนองนี้นะครับถ้าไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ต้องใช้ คนค้ำถ้าไม่ใช้คนค้ำก็ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันมันเป็นธรรมเนียมของธนาคารครับในการปล่อยกู้ไม่งั้นก็การทำสัญญาการกู้มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ เอาละครับมีพี่น้องอสสชาวกทมคอมเมนต์มาบอกนะครับก็คือคุณอสสจิตอาสาได้คอมเมนต์มาบอกว่า เกี่ยวกับการกู้เงินธกสอันนี้เป็น เป็นของอสสหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครเขาบอกว่ากู้ง่ายเพื่อนเพื่อนเขาไปกู้มาแล้วไปยื่นเรื่องกู้วันที่เก้าได้เงินเข้าบัญชีธนาคาร ที่รับค่าบริการนั่นแหละโอนเข้าให้เลย นะครับ ก็บอกว่า คุณอสสจิตอาสาเนี่ยก็เป็นผู้ดูคลิปทางช่องตองพรพรหมมาเป็นประจำครับเป็นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเขาก็กู้เขาก็บอกว่าเพื่อนกู้ยื่นเรื่องกู้วันที่เก้าได้เงินวันที่สิบเอ็ดนะหลักฐานไม่ไม่ยุ่งยากเลยหลักฐานก็คือขอให้มีมีบัตรประจำตัว สมาร์ทการ์ดอสมนั่นแหละ บัญชีเงินฝากธนาคารที่รับค่าบริการนั่นแหละ นะครับบัญชีธกสแล้วก็ บัตรประจำตัวประชาชนใบจริงเนี่ยมีมีนี่ใช้หลักฐานแค่สามอย่างเขาบอกอันนี้ที่กรุงเทพนะครับ ผู้ผู้กู้ส่วนผู้ค้ำประกันก็มีหลักฐานสามอย่างนี้เหมือนกัน บัตรประจำตัวประชาชน บัญชีธนาคารที่รับค่าบริการธกสนั่นแหละแล้วก็บัตร บัตรประจำตัวสมาร์ทการ์ดที่ทางธนาคารธกสออกให้แหละนี่แหละทั้งผู้กู้และผู้ค้ำมีหลักฐานแค่แค่นี้เสร็จแล้วก็ ผัดกันค้ำผัดกันกู้ก็คือจับกันจับคู่กันมา อ่าสมมติว่านายกนะ นายกเป็นผู้กู้ นายขอซึ่งเป็นอสสด้วยกันนี่ ก็เป็นผู้ค้ำ ทีนี้นายขอกู้มั่ง นายกก็ มาค้ำให้คืนทำนองนี้จับคู่กันนะครับ แล้วก็คุณอสสจิตอาสานี่ ซึ่งเป็นอสสของกทม เขาก็บอกว่าคอมเมนต์มาบอกว่า เท่าที่ถามดูนี่ทางธกสเขาไม่จำกัดอายุนะ ไม่จำกัดอายุ ก็กู้ได้ถ้าเป็นอสส แล้วก็ รู้สึกจะหัก สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเขาบอกว่าอย่างนั้นหักงวดละ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทงวดสุดท้าย หัก สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับทุกเดือนเนี่ยจะหัก สี่ร้อยแปดสิบแปด แต่ว่างวดสุดท้ายจะหัก สี่ร้อยแปดสิบ บาทอันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องอสสชาวกทม คุณอสสจิตอาสาที่คอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าพี่น้องทางกรุงเทพไปกู้ได้แล้ว ชำระงวด สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทโดยงวดสุดท้ายในสัญญาบอกว่าจะหัก สี่ร้อยแปดสิบ แต่คุณอสมอสสจิตอาสานะครับก็ไม่ได้คอมเมนต์มาบอกว่ายอดกู้เท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่ดูจากยอดหัก สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทต่อเดือนนะครับก็น่าจะ กู้ได้เต็มสิทธิ์ สองหมื่น นะครับ ขอบคุณคุณอสสจิตอาสานะครับที่คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังในประเด็นกู้ธกส ในส่วนของอสสชาวกทมนะครับ ทีนี้มาฟังเสียงจาก คอมเมนต์มาจากพี่น้องอสม ต่างจังหวัดบ้าง ทุกจังหวัดจังหวัดอื่นๆที่นอกเหนือจากกทมนี่เขาเรียกว่าอสมเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับก็มีหลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าเอ๊ะมันไปติดต่อขอกู้มันกู้ยากอยู่นะ นะครับ หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้คนค้ำประกันการกู้ด้วยก็เพราะว่า มีเหตุผลบอกเหตุผลว่า ก็เราเป็นอสมอยู่นี่เงินค่าบริการก็เข้าบัญชีธนาคารธกส บัญชีธนาคารธกสเขาก็หักอัตโนมัติอยู่ หักหนี้เอาเราอัตโนมัตินี่ ทำไมต้องใช้คนค้ำด้วยก็ ไม่เข้าใจว่าอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้เราก็มาตอบคำถามพี่น้องอสมที่มีคอมเมนต์มาประเด็นนี้ว่า ในลักษณะการให้กู้ของธนาคารนะครับ มันต้องทำไปตามเงื่อนไขของธนาคารธกสเขากำหนดนะครับถ้าหากว่าการกู้สัญญาการกู้จะสมบูรณ์นั้นมันจะต้องมีการค้ำประกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาให้คนค้ำประกันมันก็จึงจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารกำหนดนะครับอันนี้ก็แจ้งพี่น้องอสมที่คอมเมนต์มาถามเอาไว้นะครับซึ่งเขาให้ คนที่เป็นอสมด้วยกันนะครับกู้ ใครเป็นผู้กู้จะต้องหาเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเป็นผู้ค้ำนะครับส่วนเพื่อนที่มาเป็นคนค้ำถ้าเขากู้เราก็ค้ำเขาคืนก็ได้ประมาณนี้นะครับ เอาละครับนอกจากนั้นก็มีหลายคนหลายท่านเคยไปถาม นะครับบางจังหวัดอาจจะไม่เหมือนกันบางธกสบางสาขาทั่วประเทศไทยอาจจะไม่เหมือนกันคือบางแห่งเขาให้ทำประกันด้วยว่าอย่างนั้น มีหลายท่านบอกมาว่า เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกให้ จับคู่กันมากู้ผัดกันค้ำผัดกันกู้อะไรก็แล้วแต่เตรียมหลักฐานมาครบแล้วก็มีบอกว่าให้ทำประกันชีวิตด้วยทำประกันชีวิตนี่ก็ต้องหักจากเงินกู้ยอดเงินกู้นี่แหละสมมติว่ามียอดเงินกู้ได้ สองหมื่น นี่ เขาก็จะทำประกันชีวิตไว้ ตลอดระยะเวลาการชำระหนี้นี่กี่เดือนจะทำประกันชีวิตไว้นะครับโดยหักจากจากเงินที่กู้นี่แหละหักล่วงหน้าไปเลยเบี้ยประกันนี่เสร็จแล้วถ้าหากว่าผู้กู้เกิดเสียชีวิตนะครับ ก็ ธนาคารจะหักเอาจากประกันเนี่ยไปชำระหนี้นะครับก็ ก็มีแบบนั้นก็มีนะครับหลายคนคอมเมนต์มาบอกนะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการพูดคุยแล้วก็เล่าประสบการณ์สู่กันฟังและเป็นการทักทายนะครับในช่วงที่ยังไม่มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมมาจากภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสมนะครับ วันนี้ก็มาสวัสดีมาทักทายพร้อมกับเล่าสิ่งที่พี่น้องอสม ทั่วประเทศนะครับที่คอมเมนต์มาส่วนใหญ่เราก็เก็บข้อคอมเมนต์นั้นมาทักทายกันวันนี้แล้วก็พี่น้องอสสชาวกทม บอกเรื่องการกู้บอกว่ากู้ง่ายอยู่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ แน่นอนครับ หลังจากวันทำการเปิดมาใหม่นี้ประมาณวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี่ราชการเริ่มทำงานนะครับ จากวันที่สิบเจ็ดเมษายนไปถึงวันสิ้นเดือนเมษายนนี้ เรื่องที่จะเข้มข้นมากที่สุดก็คือเรื่อง ตกเบิกอสมย้อนหลังตั้งแต่เดือนตุลาคมสองห้าหก จะตกเบิกยังไงจะได้เดือนพฤษภาไหมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามที่สุดนะครับเราก็กำลังติดตามข้อมูลข่าวสารนั้นอยู่แต่ว่าในช่วงเมษาสงกรานต์นี้ข่าวต่างๆเขาหยุดหมดนะครับเพราะว่าราชการไม่ทำงานนะครับเพราะนั้นในประเด็นตกเบิกในโอกาสต่อไปก็จะติดตามข่าวสารมาเล่าให้ฟังครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะได้ในเดือนพฤษภาหรือเปล่า หรือว่าจะยาวไปถึงเดือนมิถุนายนจึงได้ อันนั้นก็ต้องติดตามข่าวกันอีกครั้งแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมและอสสทั่วประเทศนะครับว่าการตกเบิกนั้นจะได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า มติคณะรัฐมนตรีให้เพิ่มค่าบริการจากพันเป็น สองพันนี่ เขามีมติคณะรัฐมนตรีตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนนนมีมติไปแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะครับแล้วก็งบประมาณเพิ่งผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือขั้นประกาศใช้กฎหมายถ้าประกาศใช้กฎหมายเมื่อไหร่ปั๊บหลังจากนั้น ความเคลื่อนไหวด้านการจ่ายตกเบิกย้อนหลังก็จะตามมาเป็นระยะระยะซึ่งเรากำลังติดตามวันโอน ค่าป่วยการจ่ายตกเบิกย้อนหลังเนี่ยจะได้เดือนไหนกันแน่ติดตามข่าวกันต่อไปครับและวันนี้มาสวัสดีทักทายพร้อมกับให้กำลังใจพี่น้องอสมอสสทุกคนทุกท่านทั่วประเทศครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปครับ ทักทายกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับลาไปก่อนครับมีข่าวใหม่เพิ่มเติมเมื่อไหร่ข่าวดีๆข่าวที่มีประโยชน์จะนำมาเล่าทันทีครับสวัสดีครับ